เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena freefire นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กับชุดน้องหมา option ที่ สาม ที่เปลี่ยนบริเวณส่วนหัวกับรองเท้าที่ผมติดคุณผู้ชมเอาไว้ เพราะว่ายังไม่ได้รีวิวให้ดูนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ในส่วนของหัวเนี่ยผมเลือกเป็นเจ้าชิบะหน้ายิ้ม แล้วก็มีแก้มเป็นเอฟเฟกต์หัวใจลอยออกมาแบบนี้นะ ตรงส่วนรองเท้าเนี่ยก็เป็นคู่ที่มีหัวชิบะอยู่สองฝั่ง แล้วก็มีเอฟเฟกต์หัวใจลอยออกมาเหมือนกัน เออหัวใจทั้งบนทั้งล่างเลยนะเนี่ยรอบนี้ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูชุดใหม่น้องหมาชิบะ option ที่ สาม กับ skin ปืนใหม่ในตู้สุ่ม EVO ฮะ รอบนี้เป็นคิวของปืนทอมสันนะ นี่ มาเป็นขบวนการสีสีเหมือนเดิมนะครับ สีแรกเนี่ยเป็นสีม่วงทอมสัน Galactic Panthera มันจะมีเอฟเฟกต์เสือกระโดดประกอบปืนด้วยนะ นี่ครับ เสือพุ่งออกมาแล้วก็ไปรวมร่างกับปืน skin สีม่วงยิงไม่ร่วงได้ไง skin นี้เป็นสายยิงแรง บวก damage สอง แม่นหนึ่ง ลบ magazine หนึ่งฮะ น่าจะเป็นกระบอกแรกของทอมสันด้วยนะ ที่มี damage บวกสองนะครับ ต่อไปเป็นสีเหลืองครับ สีเหลืองเนี่ยมีเรื่องแน่นอนทอมสันดอเบเกอร์ แอล วาย เอ็น เอ็กซ์ ใช้พิมพ์สองหินห้านะ skin นี้จะเด่นเรื่องเจาะเกราะครับ เพราะว่าบวกเจาะเกราะสองระยะหนึ่ง ลบ reload หนึ่ง ใครที่ชอบยิงคนเกราะหนาๆ หรือว่าชอบเล่น late game เนี่ย ก็น่าจะถูกใจ skin นี้แน่นอนนะฮะ ต่อไปเป็น skin ที่ สาม สีส้ม ล้มทั้งตี้ฮะ ทอมสันไฟฮาวจากัวใช้พิมพ์หนึ่งหินสามนะ skin นี้บวกระยะสอง damage หนึ่ง ลบ reload หนึ่ง ก็เป็น skin ปืนสายอร่อยนะครับ ใครที่ชอบยิงไกลๆก็คงจะต้องมาสีส้มนี่แหละ เหมาะสมแน่นอน และสุดท้ายก็เป็นสีฟ้ามาทำไมทอมสันฮอฟอร์ดชีต้าใช้พิมพ์หนึ่งหินสามนะครับ skin นี้บวกแม่นสองลั่นหนึ่งลบ magazine หนึ่งเป็น skin ปืนสายยิงแม่นเหมาะกับคนที่ยิงใครไม่ค่อยโดนนะ และก็เป็นกระบอกเดียวที่มีลั่นหนึ่งในซีรีส์นี้ด้วยนะครับ แม่ปืน EVO เข้ามาทั้งที จี เอ็ม ทำไมไม่เอาลั่นสองเข้ามาครับเนี่ย เฮ้ยแต่ทำไมสองสีสุดท้ายมันใช้พิมพ์หนึ่งหินสามเท่ากันเลยอะคุณผู้ชม ปกติอันที่สามมันจะต้องแพงกว่าไม่ใช่หรอ ซึ่งถ้าถามว่าอันไหนน่าใช้ที่สุดใน EVO รอบนี้นะครับ ผมก็คงต้องเลือกสีฟ้านี่แหละ เพราะว่ามันเป็นกระบอกเดียวที่มีลั่นหนึ่ง ส่วนในอันสีม่วงเนี่ยถามว่าดีไหม มันก็ดีแหละ damage ตั้งสองเนี่ย แต่มันก็ยังดีไม่พอที่จะลงทุนซื้อนะครับ เพราะว่าใช้ตั้งพิมพ์สามหินเจ็ดแน่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือปืนทอมสันเนี่ยเราไม่ได้ใช้เป็นปืนหลักอยู่แล้วนะ เราเล่นเป็นปืน content หรือว่าปืนสำรอง พอเจอปืนที่ดีกว่าเราก็โยนปืนนี้ทิ้งอยู่ดีนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราซื้อไปเนี่ยมันก็คงไม่คุ้มค่าการลงทุนน่ะ เก็บเพชรไว้ซื้อปืนที่ได้เล่นจริงๆดีกว่านะ และในส่วนของการสุ่มพิมพ์เขียวนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้ออกยากมาก ไม่รู้จะกักไว้ทำไมเหมือนกันนะ จี เอ็ม ผมต้องการพิมพ์เขียวแค่หนึ่งใบ แต่ต้องใช้ตั๋วสุ่มไปถึง ห้าสิบสี่ ใบเลยนะครับ กว่าจะออกมา เพราะฉะนั้นตู้นี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับ ใครที่กำลังคิดจะสุ่มเนี่ย ข้ามได้ข้ามเลยนะ ไม่ต้องไปสนับสนุน เดี๋ยวเขาขายไม่ออกเนี่ย เขาก็ลดราคาหรือว่าปรับเรทให้มันออกง่ายขึ้นกว่าเดิมเองนะครับ ในส่วนความสามารถของ skin นี้นะครับ ก็เป็น skin ปืนสายลั่นหนึ่งกระบอกที่เท่าไหร่ของ freefire แล้วครับเนี่ย ลั่นหนึ่งมันมีมาหลายกระบอกมากเลยนะทอมสันเนี่ย อย่างเช่นกระบอกคราวที่แล้ว ก็บวกลั่นหนึ่งเจาะเกาะสองเห็นป่ะ และถ้าก่อนกระบอกอันนี้ก็จะมี skin นี้ที่บวกลั่นหนึ่งแม่นสองเฮ้ยเดี๋ยวนะ ลั่นหนึ่งแม่นสองเหมือนกันเลยนี่หว่าคุณผู้ชมสองอันนี้ เนี่ยอันเก่าอ่ะมันลบ reload นะครับ ส่วนอันใหม่มันลบ magazine เออเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ <laughs> เพิ่งเห็น ใครมีอันเก่าอยู่แล้วไม่ต้องสุ่ม EVO นี่ก็ได้นะ รอบนี้ไม่ได้เรื่องเลย ส่วนไอ้ skin damage สองของทอมสันน่ะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันยังไม่เคยมีนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ก็ลั่นหนึ่งลั่นหนึ่งเต็มคลังเลยอ่ะตอนนี้ แต่ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้ skin ทอมสันอันไหนดีสุด ผมว่าอันคราวที่แล้วอ่ะดีสุดนะครับลั่นหนึ่งเจาะเกาะสองลบแม็กเนี่ยได้ทั้งลั่นได้ทั้งเจาะนะ damage มันไม่ค่อยจำเป็นหรอกเพราะว่าทอมสันเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นเราจะต้องเน้นยิงระยะกลางแล้วก็ดึงขึ้นหัวนะครับเพราะฉะนั้นบวก damage หรือไม่บวก damage มันก็ยิงตายเหมือนกันนั่นเองนะฮะ สรุปนะครับตู้สุ่ม EVO รอบนี้ใครข้ามได้ก็ข้ามเลยนะเก็บเพชรไว้รอสุ่มอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่านี้ดีกว่านะครับและในส่วนค่าเสียหายวันนี้ผมโดนตั๋ว EVO ไปทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสี่ใบถ้าคิดเป็นเพชรกี่เพชรนะเหรอมันก็คิดลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าตั๋วแต่ละใบเนี่ยผมก็ซื้อมาจากแต่ละกิจกรรมนะครับราคามันก็เลยอาจจะไม่เท่ากันเอาเป็นว่าโดนไปห้าสิบสี่ใบนั่นแหละได้พิมพ์เขียวอันเดียว เฮ้ยมันมีบอกด้านบนด้วยอ่ะผู้เล่น พี พี แซด สามสองหนึ่งได้รับเศษคิตตันโอ้โหหล่อเลย อ่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปไปดูรีวิวในโหมด สี่ วี สี่ กันนะครับ ทอมสัน EVO ใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ คือไอ้ปืนทอมสันเนี่ยถามจริงๆนะคุณผู้ชมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมีใครใช้เป็นปืนหลักไหมครับแบบสมมุติกดเข้า สี่ วี สี่ เจอทอมสันปุ๊บกดซื้อก่อนเลยอะไรเงี้ยมีปะ ส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะมีนะครับเขาน่าจะซื้อปืนอื่นที่มันดีกว่านี้ใช้งานนะฮะนี่วันนี้เราอยู่กับชุดน้อนหมา option ที่สามด้วยนะครับก็คือเป็นน้อนหมาหน้ายิ้มที่ผมยังไม่ได้ใส่เล่นให้คุณผู้ชมดูนะฮะวันนี้ก็ปิดซีซั่นของเจ้าชุด มาดูชิบะแปะหัวไปหนึ่งที ล้มหนึ่งเพื่อน อุ้ยเพื่อนเอากระเป๋าหมามาจากไหนอะกระเป๋าหัวหมา ผมได้ยังเนี่ย skin นี้ มาจากของฟรีเหรอเดี๋ยวต้องออกไปดูหน่อยแล้ว เอามาย่ออะไร มาย่งมาย่ออะไรเพื่อน เก็บเคียวเหรอ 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 เออ โอ้โหหัวแตก สวยเพื่อนสวย <laughs> เพื่อนไม่แบบว่ากางโคโน่แล้วค่อยชุบอะไรอย่างนี้เลยเหรอ เพื่อนยืนชุบอย่างนี้เลยใช่ไหมล้มสามเลยนะเพื่อนผมนี่แบบทีมเวิร์กดีจริงๆพอล้มคนนึงก็ล้มตามๆกันเป็นไงล่ะนอนพักใช่ไหม เออหวดเข้าไปเออ สบายตัว มีความสุขได้นอนกับเพื่อนๆนอนพักก่อนเก็บแรงไว้ลุยในรอบต่อไป รอบที่สองครับซื้อได้ยังอ่าได้แล้วพันสี่นะ ทอมสันสีฟ้ามาทำไม มาทำไมจริงๆนะครับ skin นี้และนี่ก็คือ skin ใหม่ทอมสัน EVO สีฟ้านะบวกลั่นหนึ่งแม่นสองนะครับ ก็เป็น skin ปืนใส่แม่นแล้วก็มีลั่นช่วยด้วยอีกนิดนึงเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแม่นจริงหรือเปล่าซีรีส์ปืนทอมสันรอบนี้มันจะเกี่ยวกับเสือนะครับสีฟ้าเนี่ยมันเป็นเสือชีต้าแต่ว่าชีต้ามันอยู่ตรงไหนของปืนเนี่ยผมยังมองไม่เห็นเลย รู้สึกจะมีแต่สีม่วงที่เป็นเสือ panther นะมีเอฟเฟกต์กระโดดรวมร่าง แปะหัวไปแปดปื๊บ เฮ้ย ล้มสองเพื่อน อยู่ในบ้านตัวหนึ่งขวาตัว เดี๋ยวผมจะโชว์วิชา ดึงหัวร้อยเมตร ดึงหัวร้อยเมตรโดนไปหนึ่งแปะ ในบ้านตัวหนึ่งนะ เป็นอยู่ ระวังเพื่อนมันมีทางขวา ถอยมาก่อน เรียบร้อยอืมอร่อย หลังไอ้วอตัวหนึ่งอุ้ยยิงอย่างเจ็บเลย
Double kill.
สแนปยิงไปสแนปยิงไปสแนปยิง เจาะไอ้วอสแนปยิงสแนปยิง เจาะไอ้วอไป เหลือตัวเดียวเพื่อนและยาผมก็หมดด้วยไง คงต้องดันไปเก็บยานะครับอยู่ตรงนี้แตกแน่ ออกมาป่ะเพื่อน ไม่ออกมาผมไปนะ
Triple kill.
ผมไปเก็บยาก่อนนะครับ แก้ว ได้มาช่องกล่องขอพันยาเป๊บตัวตึงอะเราอะฮะ เจ้าไอวอลปับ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 อุ้ยไม่ได้มันต้องทอมสันดี มันต้องทอมสันดี มากับไก่สามตัว
Whoa, whoa, Cilio, I be gone like Cheerio. Uh, really though, swear we finna get the gold. Uh, you the goat, but the most been getting old.
แล้วนายเป็นอะไรอ่ะนายเป็นเป็ดหรือเปล่าเป็ดมากับไก่แน่ๆเลยใช่ไหมตี้นาย เป็นตี้สัตว์ปีกนะครับสู้ทีมผมไม่ได้ไก่สี่ตัวเลย ไก่สี่ตัวปะทะไก่สามตัวเกมที่สองครับ ยิงอะไรอะเพื่อนว่าไงครับน้อน แหมน้อนมาย่อใหญ่เลย รู้จักกันใช่ไหมเราอะคนรู้จักอยากจะทักทายมาครับเกมที่เท่าไหร่นะที่สองหรือที่สามที่สามดิเพราะว่าเกมแรกเราแพ้เกมสองเราชนะเราก็ต้องเริ่มเกมที่สาม ข้างหน้าตัว ไม่ใช่นี่หว่าอยู่ข้างบนเพื่อน โอ้เพื่อนผมแอบก่อนเดี๋ยวขึ้นไปหลอยให้ เสียงลั่นเลยรอแป๊บนะมันต้องค่อยๆย่องสายแม่นมันต้องย่องขึ้นมาหลอยเฮ้ยลางก็มี ดึงหัวไป ดึงหัวไปอุ๊ย ดึงหัวไป ดึงหัวไปสามปื๊บ ดึงหัวไปอีกสามปื๊บ
Triple kill.
แก้ว มันต้องงี้ดิเพื่อนเพื่อนวิ่งขึ้นมาซ้อนแล้วยิงคนข้างล่างให้นะหมดตี้กันเลยทีเดียว เดือนนี้นะครับมียอดรับชมจากผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ยังไม่ติดตามก็มีถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครกดเข้ามาดูคลิปบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะฮะจะได้ถึงสิบล้านซับไวๆนะครับ คือเท่าที่ผมลอง skin นี้นะก็รู้สึกว่ามันแม่นขึ้นนะฮะบวกแม่นสองแล้วก็ลั่นหนึ่งช่วยทำให้ลูกกระสุนออกไวขึ้นด้วยแต่ตอนเล่นน่ะก็อย่าลืมดึงขึ้นหัวศัตรูให้ติดด้วยนะครับจะได้ตายไวๆ
พี่ PojzPlaza ปักธง
พี่ PojzPlaza ปักธง จัดให้ เสียงน้อนมาเลยนะอ่าน้อนอาจจะอยากดูปักธง เอฟ ซี ตัวน้อย มาตามพี่มาน้อน ล้มหนึ่ง แปะหัวไปแปดปื๊บ แปะหัวไปอีกสองปื๊บ เนี่ยเวลายิง เราต้องสเปรย์ไปเป็นชุดๆแล้วก็ลากขึ้นหัวนะครับมันจะช่วยทำให้ตายไวขึ้น เพราะทอมสันถ้าเกิดเอามายิงตัวเนี่ยคุณผู้ชมดู damage เห็นไหมมันเข้าทีละแปดทีละสิบเอ็ด ยิงตายยากอะเอาตรงยังไงก็ต้องลากหัวนะครับ เนี่ยเห็นไหม ยิงตัว damage สิบเอ็ด วิ ไม่แตก
Double kill.
ไกลเกิน ลากหัวแล้วก็ต้องลุ้นด้วยนะว่าจะตายไหม ปืนมันไม่ค่อยมี damage นะครับ เอา เพื่อนไปล้มตรงไหน ยิงเพื่อนผมเหรอ ตัวท้ายแล้วเพื่อน ตามมา ปรบ ปรบ
Kill.
แก้ว เพื่อนลาดแก้ว เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ยิงใครไม่ค่อยตายจริงๆนะยิงใกล้ก็ไม่เหมาะยิงไกลก็ไม่เหมาะเหมาะแค่ยิงระยะกลางๆนะครับแต่ว่าข้อดีของปืนนี้ก็คือเป็นปืนที่นิ่งมากในตระกูล เอส เอ็ม จี นะยิ่งได้ skin แม่นสองเข้าไปด้วยเนี่ยก็ยิ่งนิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ
พี่พี่ PojzPlaza จริงรึป่าวครับ
พี่พี่ PojzPlaza จริงหรือเปล่า อ่ะปักธงโชว์ไปที ตัวจริงไหมล่ะปักธงเนี่ย น่าจะตัวปลอมแหละ ปลอมชื่อเขามาแล้ว พี พี แซด สามสองหนึ่ง มาลุยกันหน่อนนอน เกมนี้ถ้าเกิดชนะก็จบเลยนะครับ ปืนทอมสัน ปืนที่นิ่งที่สุดในตระกูล เอส เอ็ม จี แต่ว่าก็เล่นยากที่สุดในตระกูลด้วยเช่นกันนะครับ ยิงคนไม่ค่อยตาย เหมาะเอาไว้แบบจังหวะที่เราอยากเล่นปืนลากหัว เออ ค่อยมาจับปืนนี้นะฮะ บนบ้านนอน ตามมา ตามมาซ้อนหน่อย ขวาหนึ่ง ล้ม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  เนี่ยครับ ถ้าติดคริก็จะเป็นแบบนี้ หัวเน้นๆ อยู่บนบ้าน ข้างล่าง อุ้ย ชั้นล่างสองคน รอไว้นอน เดี๋ยวพี่อ้อมซ้ายให้ ล้ม เหลือตัวเดียว เอา sorry นอน พี่มาไม่ทัน ไม่ได้ เล่นระเบิดไม่ได้ มันต้องทอมสันเท่านั้น
Triple kill.
หมดตี คือเป็นปืนที่แบบว่ายิงไปก็ลุ้นไปนะ ว่ากระสุนเนี่ยมันจะเข้าหัวเขา หรือกระสุนเขาจะเข้าหัวเราก่อน ถ้าไม่ติดหัวก็คือไม่ตายจริงๆนะครับ ได้แค่ตัดตอดก็ผมสรุปให้เลยนะครับ คุณผู้ชมสำหรับ skin ปืน EVO ในรอบนี้ ต้องบอกว่าไม่น่าสนใจทุก skin เลยนะครับ อย่างแรกก็คือปืนทอมสันมันเป็นปืนลองที่เราไม่ได้ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องลงทุนซื้อ skin ดีๆมาใช้ก็ได้นะฮะ อย่างที่สองก็คือค่าสถานะมันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าอันแพงสุดเนี่ยมันเป็นบวกลั่นสอง ผมซื้อนะ เพราะถือว่ามันใช้งานได้ประสิทธิภาพจริงๆ แต่ว่ามันเป็น damage สองเนี่ยไม่ค่อย work นะครับ เก็บเพชรไว้รอ skin อื่นดีกว่า ก็ลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ